ตอนเช้าครับปางอุ๋งท้ายเราก็ได้เห็นความ Amazing ของปางอุ๋งจริงครับว่ามันมีควันขึ้นจากน้ำจริงๆจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
We were walking along the seashore, close together, hand in hand. Me and my Kathy, writing letters by the sea in the sand. Held her
ไหนต้ารีวิวก๋วยเตี๋ยวยูนานดิ
จับจับจับ
บุ้มนั่นไง
ไม่ร้อน
ความจริงไม่ร้อนหรอกแต่เล่นให้
เอาก็คลายเส้นออกมาสิ
ไปนวดไหมเฮียขายเส้น
มุกดีแต่มีคนบังไว้
ตกติดเที่ยเลยวะ
กูแสดงมานักตอนนักแล้ว งานเนี่ยถ่ายงานเยอะกูอะกองเกิ้งรู้หมดอะ
มุกดีด้วยอดเลย
มุกดีกว่าเมื่อกี้
เฮ้ยแดกเหี้ยอะไรของเลยแต่เนี่ย
เ
ฮ้ย
พี่ถามอย่างเลยเต็นท์ตรงน้องฝนตกปะวะ ต่อตก
บ้านรักไทยครับก็อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นหมู่บ้านชื่อว่าบ้านรักไทยอยู่แบบว่าติดชายแดนเลยบ้านประวัติของบ้านรักไทยก็คือว่ามีชาวจีนยูนานเขาอพยพมาแล้วก็มาสร้างบ้านเรือนก็มีแม่น้ำมีหุบเขาอากาศดีมากแม้กระทั่งแบบว่าแดดร้อนร้อนเปรี้ยงหน้าร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮิปเตอร์ฮิปเตอร์
แล้วก็
กาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านจ้าบ
แล้วก็ที่นี่มีกาแฟหลักร้อยวิวหลักล้าน
เฮ้ยของเขาขโมยเขา
อีกหนึ่ง จุดครับของที่นี่ครับมีแบบว่าป้ายให้คนมาเขียนบอกเล่าความรู้สึกเดี๋ยวพี่ตั้มลองรีวิวดิว่ามีใครมาเขียนอะไรบ้าง
ประทับจิตมากๆทั้งที่พักและกาแฟรักไทยไทยแลนด์ค่ำไหนนอนนั่น The Road Trip น้องพลอยรีวายรักไทยนี่เมื่อเดือนกรกฎาคมสองพันสิบหกเหมือนกับว่าเขาแซวกันเองเนี่ยพาหมวยมาหนาวพาขาวมาลุยพาเหยินมาหนาวไม่ใช่แล้วเนี่ยนะมีการแก้มุกกันเนี่ย
อ๋อก็ ก็คือหมายถึงว่า คนเขียนไม่ใช่ไม่ได้ชื่อและ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งงอนดิ ใจเย็น
เฮ้ยอ๋อมึงต่อยกับวัยรุ่นแถวนี้เหรอ
ไอ้แม่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแม่งมองหน้าจะสาดน้ำใส่กูชี้หน้าไปทีนึงแม่งเรียกมาสิบคนโถกูคนเดียว
ก็เลยต่อยกัน
ต่อยเหี้ยอะไรมาสิบคนกูยกมือไหว้ดิแล้วกูก็เดินหันหน้ากลับมาสะดุดก้อนหินล้ม
ตอนกูไปเห็นมันรีบลุกมากอะมันกูอาย
ตามสติตามสติ
มันรีบลุกมากอะ ไอ้เหี้ยเหรอ รีบลุกเสร็จไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยฮอไปแล้วเฮ้ยกูไม่เจ็บ กูไม่เจ็บไว้
ไม่เจ็บแต่เลือดเต็มมือเลยแต่ เลือด
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะไหนๆก็เป็นรายการท่องเที่ยวครับแล้วก็ต้องสัมภาษณ์กับ เจ้าของที่นี่ เจ้าของที่นี่เขาเป็นคนสร้างที่นี่ คือเขาอยู่ข้างบนเขารอสัมภาษณ์อยู่ที่เจ้าของ ไป
ยังไงนะครับพี่เบียร์
อันนี้เป็นเจ้าของครับ
อ๋อ
จริงที่แถวนี้เขาก็เป็นคนซื้อทั้งหมด
โอ้เหรอ
เขาก็ปล่อยให้ชาวบ้านมา ทำมาหากิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เฮ้ยโอ้ยกูไม่ชัดด้วย
ไม่ชัด
มาจากตัวเถา
จะหลุดทำไมล่ะพี่
จะจากตัวเถา
ตัวเถาเหรอ
ตัวเถาเลยอ๋อ
ตัวเถาย้ายมาอยู่ยูนา
อ๋อ
ยูนาแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
ยังไม่ได้ถามเลยนะเนี่ย ไอ้ซื้อไอ้ที่ตรงนี้เราซื้อหมดเลย
ประมาณสามหมื่นกว่าไร่
สามหมื่นกว่าไร่ ซื้อไปเท่าไหร่ครับ
ซื้อไปสองล้านสองแสนสองหมื่นสองพัน
ถูกจัง
ถูกอ๋อตอนนั้นยังถูกอยู่ถูกถูก
เยอะเยอะสำหรับเขาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นชาวจีนใช่ไหมครับ
ชาวจีน
ขอขอดูสายตาขอดูหน่อย อันนี้ชาวจีน
เฮ้ยตาเหล่ด้วยตาเหล่ด้วยตาเหล่ด้วยโอ้โห
เชื้อ
คือเดี๋ยวผม
แล้วพวกคุมเมืองขา
แขก
พม่าแล้วพม่าแล้ว เมื่อกี้มึงพม่าแล้ว
เอาแล้วไอ้เบียร์เห็นมึงบอกเขามีเชื้อ
มีเชื้ออะไรครับ
เชื้อบ้า
แรงบันดาลใจที่มาซื้อที่แถวนี้
เกิดจากฮองเฮาคนหนึ่ง
คนด้วยไปเรื่อยๆเลย
มึงกินยาแล้วใช่ไหม คิดบวกลบคูณหารว่า คือของจริงอ่ะยังอาเตีย
เขาถามว่ามึงทำไมถึงจะซื้อที่นี่
เห็นน้ำไหม
เห็นเฮีย
เนี่ยจ้างคนมาขุดเนี่ยลึกประมาณ
เฮีย
เฮียถามว่าทำไม
เฮีย เฮียเขาถามเฮียว่าทำไมเฮียถึงมาซื้อที่นี่
เห็นว่าทำเลตรงนี้น่าจะทำเงินกาลาได้เยอะ
โอ้บทจะสั้นๆเลยนะ แต่บอกก่อนเลยนะว่าเฮียเนี่ยเปิดร้านชงชาที่นี่เนี่ยไม่ได้เปิดเพราะได้ฟุกๆเฮียเนี่ยเป็นนักชิมระดับยุโรปเลยจิบปุ๊บนี่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร
แยกแยะได้
แยกแยะได้นี่ชาอะไรเฮีย
กาแฟ
เป็นไงล่ะ
มึงดูไม่ออกเลยโอ้โหอันนี้อูหลงกับกับกับโสมแท้ต่างกันไงครับ
ที่รสชาติ
รสชาติใช่ใช่ แต่ว่า
ยังไม่จบเดี๋ยวเอาเองสิครับ
โสมังเป็นสมุนไพร
อ่าสมุนไพรครับ
อูหลงเป็นชา
เดี๋ยวให้ความรู้แน่นแล้วเฮียมี
สมจะมีประโยชน์มากกว่า
แล้วเฮียนี่ก็เป็นนักวิเคราะห์ด้วยนะว่าแต่ละคนเนี่ยรูปร่างอ้วนอ้วนแล้วผมเคยเห็นแล้ว
เป็นดารามาก
ให้เกียรติเฮียหน่อย
โม้เขาหน่อยว่าบรรยากาศที่พักที่ของเฮียนี่ข้างในข้างหน้านี่ติดแม่น้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยสวยสวยงามยังไงบ้าง
ตัวนี้ขุดใจมาโคขุดมาไม่ใช่แม่น้ำ
ใช่ไหมโคขุดมาอ๋อสร้างขึ้นมา
แล้วก็เอาเอาน้ำเนี่ยเอาน้ำมาจากเมืองกิงด้วยเนี่ย
น้ำมันกินเลยมาไงอ่ะ
เอาสิบล้อขนมา
แล้วก็เทลงเหรออ๋อ
คิดดูว่าเฮียคิดได้ยังไง
ใช่ใช่
ใช่
ใช่คิดได้ยังไง
มึงขนน้ำมาจากจีนมึงคิดได้ไง
จีนแกลอนแล้วก็เทลง
เฮียผมว่าสิบเอ็ดโมงแล้วเฮีย
ไปดีกว่า
ผมว่าไปไปกันดีกว่าเฮีย
เดี๋ยวเราจะไม่ถึงนะเฮีย
ไป
Give me whiskey, I'm gonna drink it. Bait my hook, I'm gonna sink it.
นะฮะวิถีวิถี biker นะผมผมผมแดงแล้วผมต้องใส่ถุงมือ
มาเฮ้ยผ่านจันไหมรับทุเรียนไปขายดีกว่า
ก็คือ safety ทำตัวเองให้ปลอดภัย
คุณผู้ชมครับการทำงานต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะทำอะไรต้องปลอดภัยไว้
Little wink, leopard skirt, Mama says don't hurt to flirt, but the signals you're sending me can't be taken mistakenly.
คิดถึงพวกกูมาเป็นปี
เออ
แล้วเป็นไง
รู้สึกว่าทริปนี้กูรู้สึกคุ้มค่ามากเลยกูหายคิดถึงพวกมึงเลยไอ้สัสจะถึงจะถึงหกสิบโลหกสิบโลหกสิบโลเฮียอะไรเป็นร้อยโลกี่ร้อยโลแล้วไม่รู้
แสบแขนป่ะครับ
นิดเดียวเองนะเว้ย
เป็นคนผิวเป็นคนผิวบาง
นิ้วเดียวเอง
โดนอะไรนิดอะไรหน่อยโดนอะไรหน่อยก็จะไหม้จะอะไรเกรียมเป่งมันเป่งมากเหมือนจะเหมือนจะระเบิด
ยิบยิบยิบป่ะตอนเนี้ย
ทาครีมยัง
มึงหลอกกูมาตายเลยถามแรงไปโทษโทษถามแรงไปโทษโทษมึงเกลียดอะไรกูวะ
แหมก็
กูไปทำอะไรวะให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจวะอาเบีย
สิบยี่สิบโค้งก็ไม่บ่น
คูณพัน
คนระยะอยู่ข้างใน
คลิปเนี่ยความสุขกูแบบว่าเต็มล้นเลยอะไรเงี้ยตอนนี้มันหล่นหายไปตามข้างทางหมดแล้วอ่ะ
เลยอ่ะเลยอ่ะ
มันขาดแล้วตอนนี้ความสุขหล่นไปตามโค้งอ่ะตอนนี้ไม่ก็กลายเป็นความทุกข์อ่ะ
ตอนกูเห็นตอนไอ้เดย์แหกโค้งมึงยังไม่ท้วงเลย
ไม่เลยลงไปนี่กูชาแล้วอ่ะตอนมันแหกโค้งแบบ
ไม่ลงลง
กูลงไปเยี่ยวได้แต่ว่าเดินลงไปเยี่ยวต่อได้
ไอไอเดย์พาเข้าพาเข้าป่าไปอะกลัวอะนั่งกับกู สบายใจมึงสบายใจได้เลย
สภาพก่อนไปพูด
ไอเบียร์สดเป็นหัวหน้าทริป เติร์กไหล เติร์กไหลสมชื่อเดี๋ยวทริปหน้ากูจะเอาคืนในเบียร์พาไปแล้วก็นอนแม่งทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องไปไหน
เอาคืนเหรอ นี่คือการเอาคืนเหรอ
สถานการณ์คืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
การคือเราลงมาจาก บ้านรักไทยประมาณเที่ยง
ฮะ
ก็คาดกันไว้ว่าสามร้อยกว่าโลนี่ หกถึงเก้าชั่วโมงนี่ต้องมี ตอนนี้จะเข้าสู่ชั่วโมงที่หกแล้วเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะทุ่มแล้ว
ตอนนี้เราก็เลยมีแผนว่าเราจะเกาะกลุ่มตามกันไปให้คนที่ช้าและขับไม่แข็งอยู่ตรงกลางแล้วไปพร้อมกัน
ไปพี่แอร์
มึงรีบเก็บกล้อง
ไปพี่แอร์
กี่กิโลเลี้ยวขวาเบียร์
อยู่ที่ไหนสักที่ระหว่างทางไปเชียงใหม่และก็มืดแล้วนะครับตอนนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามืด